สำหรับคนที่ใช้ Canon Laser Printer ผมคนนี้ครับจะช่วยให้คุณใช้งานเครื่องนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยแอปนี้แอปเดียวครับ กับแอป Canon Print Business ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีแอปดีๆครับจาก Canon เนี่ยมาฝากทุกคนอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ Canon ในตระกูลเลเซอร์ คุณไม่ควรที่จะต้องพลาดแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับชื่อว่า Canon Print Business นั่นเอง ซึ่งแนะนำเลยครับถ้าใครนะครับใช้ Canon ในตระกูลเลเซอร์ คุณไม่ควรพลาด ซึ่งแอปนี้นะครับมีให้พวกเราเนี่ยได้ดาวน์โหลดทั้งในระบบของ iOS แล้วก็ Android ครับ แอปนี้จะทำให้คุณนี่นะครับไม่ต้องไปกดสั่งการที่หน้าจอของเครื่องพิมพ์ หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป คุณจะสะดวกสบายมากๆ เพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียว คุณสามารถใช้งานเครื่องนี้ครับผมเครื่องพิมพ์ Canon Laser เพียงแค่ ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ความสะดวกสบายนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ดาวน์โหลด เพราะฉะนั้นนะครับคุณก็จะต้องเอาสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยมากดดาวน์โหลดก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งแรกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ นั่นก็คือ Canon Print Business มีให้ดาวน์โหลดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ครับ พอเราได้มีการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยหน้าตานะครับไอคอนของแอปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ให้ทุกคนได้เห็นหน้าตากันก่อนนะครับ นี่แหละครับคือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Canon Print Business ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้าไปนะครับเราก็จะเจอกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ซึ่งในหน้าแรกครับที่เราเห็นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสามคำสั่งที่เรามักจะเจอ แล้วก็ใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือ Document Scan แล้วก็ Capture นั่นเองครับมาครับ เราไปทำความรู้จักกับแต่ละฟังก์ชันคำสั่งกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจาก Document ครับทุกคนครับ Document คือคำสั่งพิมพ์งานเอกสารหรือรูปภาพจากไฟล์ข้อมูลในสมาร์ทโฟนของเราครับ โดยการใช้งานก็ง่ายๆครับ กดเข้าไปเลยครับที่ Document เพียงแค่กดคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นครับ คุณก็สามารถเลือกไฟล์งานที่เราจะพิมพ์ได้จากอัลบั้มของเรา หรือจากเว็บไซต์นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับ พอเลือกกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีทั้งหมดเนี่ยสามไอคอนด้วยกัน ถ้าเราจะพิมพ์งานต้องเลือกรูปไหน ให้คุณเลือกรูปขวาสุดครับ ก็จะเป็นภาพนะครับของเครื่องพิมพ์ที่มีกระดาษออกมา หลังจากนั้นครับเราก็กดเข้าไปเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพ เราควรจะต้องมีการตั้งค่าก่อนทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนครับ เราสามารถเข้าไปเช็คดูพรีวิวเอกสารได้ หรือจะตั้งค่าการพิมพ์เลือกขนาดกระดาษแบบไหน สีหรือขาวดำจำนวนชุดการพิมพ์เท่าไหร่ ด้านเดียวหรือ สอง ด้าน เราก็สามารถปรับได้หมดเลยแหละครับ เช็คเพื่อความชัวร์ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น สั่งกดพิมพ์ได้เลยครับ ต่อไปครับไปฟังก์ชันที่คำว่าสแกนนะครับ การสแกนข้อมูลจากเอกสารที่เราใส่ไปในเครื่องพิมพ์ครับเข้ามาในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ โดยเราครับจะต้องมีการใส่เอกสารที่เครื่องพิมพ์ของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับเราค่อยกดคำสั่งในการสแกน จากนั้นนะครับให้เรากำหนดการตั้งค่าของการสแกน เช่น ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าผมจะเลือกสแกนนะครับจากช่องฟีดอัตโนมัติ หรือกระจกแท่นวาง หรือจะเลือกแบบอัตโนมัติ สแกนเป็นสีหรือขาวดำเลือกความละเอียด หรือชนิดของไฟล์ในการสแกนเราก็สามารถทำได้ แล้วแอปครับจะให้เราเนี่ยเลือกว่าเราจะเก็บข้อมูลที่เราสแกนไว้เนี่ยนะครับในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยไว้ที่ไหน ผมขอแนะนำนะครับว่าเพื่อความง่ายในการจดจำของเราเลือกเก็บไว้ที่ Document ครับ พอเสร็จเรียบร้อยเลือกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำการสแกนข้อมูลให้เราทันทีครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือ Capture นั่นเองครับ การใช้กล้องจากสมาร์ทโฟน ถ่ายข้อมูลที่เราจะพิมพ์ออกมาครับ เช่นเอกสารที่คนอื่นเนี่ยเขาเอามาให้ หรือรูปในโทรศัพท์ที่เราสนใจครับ พอเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถเลือกปรับสมดุลหรือขนาดในการถ่ายรูปได้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะเซฟเก็บไหม หรือเราจะแชร์ข้อมูลนี้ต่อไป ส่งให้เพื่อน ส่งทางอีเมล หรือว่าจะพิมพ์ก็สามารถทำได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งฟังก์ชันด้านล่างสุดนะครับ นั่นก็คือ Other Function หรือว่าฟังก์ชันเพิ่มเติมนั่นเองครับ พอเรากดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีคำสั่งเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะใช้ได้สำหรับเครื่องพิมพ์บางรุ่นเท่านั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับกับแอป Canon Print Business แอปนี้แอปเดียวนะครับจะเพิ่มความสะดวกสบายและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จากเดิมการใช้งานที่ว่าง่ายสะดวกสบายแล้วนะครับ กลายเป็นง่ายและก็สะดวกสบายแบบสุดๆเลยทีเดียวครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยละกันนะครับ อย่าลืมคลิปหน้ารับรองว่ามีเทคนิคไอเดียดีๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนครับ
Canon, delighting you always.